ความหมายของกันดั้มในแต่ละจักรวาล เอาจริงๆนะครับที่มาของชื่อกันดั้มเนี่ยก็มีมากมายหลายหลาก ยิ่งถ้าเป็นจักรวาลแยกนะครับที่ไม่ใช่จักรวาล UC แล้วแล้วก็โห วาไรตี้สุดๆ เริ่มจากจักรวาล UC นะครับที่มาของคำว่ากันดั้มเนี่ยจะมาจากคำว่ากัน ที่แปลว่าปืนหรืออาวุธสงคราม บวกกับคำว่า dam ที่แปลว่าเขื่อนหรือผนัง เพื่อบ่งบอกว่าหุ่นยนต์ตัวนี้นั้นมีทั้งพลังโจมตี และพลังป้องกันที่สูงลิ่วต่อมากับกันดั้ม wing นะครับกันดั้มในภาคนี้เนี่ยก็จะหมายถึง mobile suit ที่สร้างมาจากกันดันเนียมอลลอยนะครับเลยเป็นที่มาของชื่อคำว่ากันดั้มนั่นเองกันดั้มเอชครับกันดั้มในภาคนี้เนี่ยคือนักรบในตำนานนะครับที่เล่าสืบต่อกันมาในตระกูลอาซึโนะโดยตัวเองนะครับก็ได้รับแบบแปลนมาจากแม่นะครับแล้วก็สร้างกันดั้มใหม่ขึ้นมาเลยตั้งชื่อว่ากันดั้มเหมือนเดิมกันดั้ม 00 นะครับกันดั้มในภาคนี้เนี่ยมันก็คือ mobile suit นะครับที่สร้างโดย Celestial Being และขับเคลื่อนโดย GN Drive ซึ่ง GN Drive มันก็ย่อเป็น GND นะครับหรืออาจจะเป็นคำว่ากันดั้มได้นั่นเองมั้งต่อไปนะครับกับภาค The Witch from Mercury โดยในจักรวาลนี้เนี่ยก็จะมีเทคโนโลยีที่เรียกว่ากันนะครับเทคโนโลยีที่ช่วยให้มนุษย์เนี่ยอาศัยอยู่ในอวกาศได้ ซึ่งกันดั้มนะครับ
ก็คือ Gundam mobile suit ที่ใช้เทคโนโลยีกันในการทำเพื่อให้มนุษย์เนี่ยทำงานที่ยิ่งใหญ่กว่าตัวเองได้ และปิดท้ายด้วยภาค seed นะครับ ที่ความหมายของกันดั้มเนี่ยคือชื่อย่อของระบบปฏิบัติการอย่าง General Unilateral Neuralink Dispersive Autonomic และ Maneuver
และเรื่องน่ารู้อีกอย่างนะครับของซีรีส์ Gundam คือตอนนี้เนี่ยเขากำลัง collab กับ Call of Duty Mobile ที่พร้อมให้คุณเนี่ยกลายเป็น Mobile Suit กับโหมดใหม่อย่าง Gundam Team Deathmatch พร้อมกับ skin ตัวละครนะครับที่เป็น Mobile Suit ทั้ง New Gundam Sazabi Freedom Deathscythe Hell รับพวกเอฟเฟกต์ของตัวละครเนี่ยจัดเต็มมากๆ ทั้งตอนเปิดตัวตอนได้ MVP ยังไม่หมดแค่นี้ เพราะเขาเนี่ยมาพร้อมกับ skin ปืนสุดเท่ที่จะมา 4 กระบอกเหมือนกัน
และแต่ละกระบอกโคตรจะเท่
และใครกลัวว่าจะเสียหนักนะฮะ
นอกจากกิจกรรมแจกตั๋วที่ให้ไปเปิดตู้จุ่มฟรีกันแล้ว
รอบนี้เขามาพร้อมกับแต้ม Call of Duty Point คูณ 2 อย่างนี้ก็หวานเจี๊ยบ โดยโปรคูณ 2 นะครับ มีถึง 10 สิงหาคมนี้เท่านั้น ใครอยากเป็นกันดั้มแบบเซสนาเนี่ย โหลดเถอะ ลิงก์อยู่ที่ bio